ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ออกจากกรงทองไม่ขอเป็นคุณนาย ปัจจุบัน เอ๋ อุษณีย์ เชื่อว่าหลายๆ คนคงคุ้นหน้าคุ้นตากับนักแสดงหน้าหวานประจำช่องมากสีสำหรับเอ๋ อุษณีย์ รักกสิกร ปัจจุบันในวัย 45 ปี เธอเปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามใหม่ เป็นรัชยา รักกสิกร บอกเลยว่าเธอยังสวยไม่ส่างเลยจริงๆ ในช่วงที่ผ่านมาเธอยังมีผลงานการแสดงให้เห็นอยู่บ้างประปราย เธอดูแลตัวเองได้ดีมาก คือความสวยไม่ส่างเลยจริงๆ สวยตลอดกาล กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรเธอได้ เอ๋เกิดวันอาทิตย์ที่ 15 กรกฎาคม พศ 2519 ที่จังหวัดสุพรรณบุรี จบการศึกษาระดับมัธยมจากโรงเรียนหอวัง ปริญญาตรีจากคณะบริหารธุรกิจ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ และคณะนิเทศศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยศรีปทุม จากนั้นได้ถ่ายแบบภาพนิ่ง ลงนิตยสารวัยรุ่น เริ่มเข้าสู่วงการจริงจังจากการประกวดนิตยสารเดอะบอย มีผลงานการเป็นนักแสดงจากละครโทรทัศน์เรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะรับบทบาทไหน ก็สามารถตีบทได้แตกทำเอาคนดูอินหนักมากเลยทีเดียว ส่วนใหญ่เอจะมาในบทนางร้าย แสดงได้ถึงอารมณ์มากจริงๆ แต่ทว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมา มีข่าวของเอ๋ อุษณีย์รักกสิกร ว่าแต่งงานกับหนุ่มนอกวงการ และตอนนี้เธอตัดสินใจออกจากวงการเพื่อไปเป็นนกน้อยในกรงทอง เมื่อเธอบินออกจากกรงเธอก็กลับมาเข้าวงการอีกครั้ง พร้อมชื่อใหม่ เอ๋ อุษณีย์ เล่นเรื่องน้ำใสใจจริง มีเต๋า ศรราม แคทริยา นัทมีเรีย ดังมากๆ ไม่ว่าจะรับบทบาทไหน ก็สามารถตีบทแตกทำให้คนดูอินหนักเลยทีเดียว ส่วนใหญ่จะเห็นเอในบทบาทของนางร้าย ซึ่งแสดงได้ดีมากๆจริงๆ และไม่รู้ว่าตอนนี้เอกำลังมีผลงานละครใหม่ มาให้แฟนๆ ได้เห็นกันอีกบ้างหรือเปล่า เชื่อว่าคงมีให้ชมกันอย่างต่อเนื่องแน่นอน ยังไงก็รอติดตามกันนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก True Store Media ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ